สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวันกกกไพ่ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิพารวย กับอาจารย์คนพัทยานะครับเลขสูตรคำนวณ เพิ่นกับเขาสี่งวดซ้อนนะครับ ล่างอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับบนนะครับ เพิ่นไก่มาแล้วนะครับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมหกสิบเจ็ดนะครับ เพิ่นสิมาแดงตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอมวลทั้งมวลในการนนทิยาในแบ่งปันมาให้ ผมได้จะทำเป็นคลิปเพื่อเอาใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาแดงตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ส่งทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณ ของอาจารย์พัทยานะคะ เพิ่นบอกว่าแนวทางของเพิ่นนี่ เป็นล่างอย่างเดียวนะคะ เขามาซี่งวดซ้อนนะคะ เขามาซี่งวดซ้อน งวดนี้นะคะ งวดนี้หายมาแล้วนะคะหายมาแล้วจะเป็นตัวใดนะคะ จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์พัทยา งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะคะ ไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ
ฮัลโหล
ครับผม
อาจารย์ได้ยินเสียงนนทิยาชัดเจนปะคะ
ชัดเจนครับชัดเจน
ไป ทำงานอยู่แถวพัทยาปะคะอาจารย์
ไม่ได้ต้องข้อนะ
อ๋อสำบายดีมันปะคะ
ครับสบายดี
แนวทางของอาจารย์ที่จะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นี่ เป็นเลขสูตรหรือว่าเลขความฝันค่ะอาจารย์
ไม่ได้ คำนวณครับ
สูตรคำนวณเข้ามาจังงวดแล้วค่ะอาจารย์
สามสามหวดสี่หวดครับ
สามงวดสี่งวดนี่เข้าบนหรือเข้าล่าง
ล่างตลอดนะครับที่ข้างล่าง
อ๋อสูตรนี่จะให้ตารางแล้วก็เข้าตารางมันบ่ค่ะหรือว่าให้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่ามันเข้าตาราง
เอาข้างล่างครับไข่แต่ข้างล่าง
อ๋อเป็นล่างอย่างเดียวมันบ่ค่ะอาจารย์
ครับ
อืมล่างอย่างเดียว เข้ามาสี่งวดมันบ่ค่ะ
ครับ
เอ่อแต่ละครั้งนี้คลิปเดียวม้วนเดียวจบหรือว่าจะมีโค้งสุดท้ายค่ะอาจารย์
ครับ
ฮะ
โค้งสุดท้ายมีอยู่ครับ
อ๋อมีโค้งสุดท้ายแต่ว่าคลิปแรกนี่เขาจะปล่อยต่องวดมันบ่ค่ะ
ครับ
อ่าอนุทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ให้ เอฟ ซี ไปต้องพิจารณาเบิ่ง
ค่ะค่ะ
ครับ
ล่างอย่างเดียวเข้ามาสี่งวดซ้อนงวดนี้ อ่าพร้อมแล้วค่ะ
ครับ อ่า เจ็ดแปดครับศูนย์ครับ
เด่น เด่นแปดกับศูนย์
ครับ จับคู่
จับคู่
มันจะมีแปดศูนย์
แปดศูนย์
กับศูนย์สี่
ศูนย์สี่
มีสองคู่ครับ
เอ้าก็สิหน่อยก็สิดีแท้อาจารย์ เอ่อแปดศูนย์กับศูนย์สี่นี่เลขทั้งหมดนี่จำเป็นต้องกลับอ๋อ
ครับครับครับนะ
อ๋อกลับด้วย
ครับ
ถ้าถ้าจะเขียนแบบแปดศูนย์ศูนย์แปดศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่บ่ผิดเด้อเนาะค่ะอาจารย์
ครับครับ
อ่าสี่ศูนย์ ศูนย์สี่แปดศูนย์ศูนย์แปดอาจารย์เน้นตัวใดค่ะ
อันนี้ แปดศูนย์ครับ
เน้นที่แปดศูนย์เม็ดเดียวมันปะค่ะ
ครับ
ตัวอื่นนี่กันกลับด้วย ล่างอย่างเดียว เลขหน่อยข้างนอกอาจารย์ เวลาเวลาโค้งสุดท้ายนี่ก็จะมีหน่อยๆแบบนี้หรือว่าเป็นเลขความฝันค่ะอาจารย์
ก็นี่แหละครับเอ่อคำนวณไปนี่แหละครับคำนวณไปเลย
อื มโค้งสุดท้ายนี่ก็ให้บ่เกินสองคู่คือเก่าแม่นบ่ค่ะอาจารย์
มีข้างบน
อ๋อจะมีข้างบนข้างบนนี่ก็ให้แบบเดียวกันนี่แม่นบ่ค่ะ
ข้างบนไหนตัวหนึ่งก่อนครับไอ้เปี้ยนหกนะ
อ๋อข้างบน
ไอ้ตัวเดียวเข้าไป
บนเด่นหก หกหกมีอยู่หลักใดค่ะอาจารย์
มันคือประมาณลักไอ้ครับ สิบลักหน่วยนี่
อ๋อ หกสิบหน่วย
สิบหกหน่วย
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจะมีบนด้วย
ครับ
อ่าคลิปนี้ปล่อยลางมาก่อนเดี๋ยวนนทิยาทวนเด้อค่ะ อ่าแนวทางของอาจารย์ อาจารย์พัทยา
ครับ
ไก่แท้เนาะ อาจารย์พัทยางวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดเป็นล่างอย่างเดียวข้างล่าง เด่น แปดกับศูนย์ จับคู่ให้แปดศูนย์ศูนย์แปดศูนย์สี่สี่ศูนย์เน้นที่แปดศูนย์
ครับ
สำหรับข้างบนนี่ให้เลขเด่นมาก่อนเด่นหกตัวเดียวหลักสิบหลักหน่วยตรงกันว่าค่ะอาจารย์
ครับตรงครับ
อ่าขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ก็ขอ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะพอมีพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์พัทยานะคะเพิ่นก็ให้เป็นลางอย่างเดียวปล่อยต่องวดนะคะ เพิ่นก็เพิ่งจะเปิดตัวงวดแรกนะคะนนทิยาคิดว่าแนวทางของเพิ่นเป็นเลขน้อยๆนะคะเลขบ่หลายโตเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สำหรับคนทุนน้อยนะคะ นะคะเราก็มาลุ้นนำกันว่าแนวทางของเพิ่นเขามาสี่งวดซ้อน เปิดตัวงวดแรกนะคะเอามาแบ่งปันงวดแรกจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะนนทิยากาศทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ก็บ่รู้ว่าจะเข้าหรือจะหลุดเพราะว่าเพิ่นก็เพิ่งจะเอามาลงนะคะ นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณานะคะเพราะว่าเฮาก็ทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนนทิยานี่ก็เป็นสื่อนำเสนอนะคะบ่สามารถรู้ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะหลุดนะคะ สรุปแนวทางของอาจารย์พัทยานะคะ เข้ามาสี่งวดซ้อนคลิปนี้เป็นล่างอย่างเดียว เด่นแปดกับศูนย์ล่างนะคะ ให้จับคู่แปดศูนย์ศูนย์แปด สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะสำหรับข้างบนนะคะข้างบน เด่นหกตัวเดียวนะคะหกหลักสิบหลักหน่วยนะคะ ใกล้ๆเลขออกนะคะ เพิ่นก็จะให้ จับคู่มานะคะสำหรับข้างบนนะคะเราก็ค่อยติดตามนำกันเพิ่นจะให้เป็นเลขจับคู่แบบใดนะคะ แต่ละอาจารย์กับว่าคล้ายๆกันนะคะ เพิ่นกับปล่อยต่องวดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่น้อง เอฟ ซี โชคดีและแนวทางของอาจารย์พัทยางวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ
ครับกับวางไว้ เอฟ ซี และเราต้นทุกท่านคงเห็นได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยา ได้สารูปเลขของ อาจารย์ คนพัทยานะครับ ท่านเราผมไม่ถ่ายคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์พัทยา สูตรคำนวณ เข้ามาแล้วสี่งวดซ้อน ล่างอย่างเดียว เพิ่นไขมาแล้วนะครับงวดวันที่สิบหก กรกฎาคมหกเจ็ดนะครับ เพิ่นไขมา เด่น แปดกับศูนย์นะครับ จับคู่ให้กับแปดศูนย์ศูนย์แปด กับศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับเพิ่นก็ได้ให้แปดศูนย์นะครับ ล่างอย่างเดียว สำหรับบนเพิ่นก็ให้มา ตัวเดียวเท่ากันนะครับ เด่นหกตัวเดียวนะครับ อยู่หลักสิบหรือหลักหน่วยก็ได้นะครับ เป็นแนวทางสื่อแต่กินแบ่งของรัฐบาลนะครับก็หวังไว้ เอฟ ซี ได้ตามส้มทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมพิธาเกมนี้ ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ